เอ่อครับเปิดกู้ครับเปิดโกดัง <laughs> โกดังโกดังมา อันนี้เป็นห้องเก็บเก็บของผมแต่สมัยตะกี้นะครับ ผมก็ถึงมาตรวจสอบในเครื่องที่ว่าผมเก็บไว้ ผมว่าที่ค้นไปไว้บ้านโคโรนาครับผมที่ไปทำความสะอาด ตัวนี้เป็นยูเซนนะพี่น้องยูเซนสี่สองหนึ่งหกนะครับตัวเนี้ยแต่สติกเกอร์มันหลอกออกหมดละ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นไออาโตนะครับ ครับแน่เป็นบอมันเป็นมั่วๆเนาะ ครับ อาโตรุ่นรุ่นนี้ไม่ต้องห่วงพี่น้องแห้งดีขนาดนี้ครับเนี่ยนะ ผมกับบริษัทงานมันมาโดนเติบแล้วโอ้มันที่พวกเขาสองปีแล้วบ่ครับ เออใส่ละตัวหนึ่งอีก ตัวนี้ตัวนี้เป็นยี่ห้อพายุครับ ตัวนี้ไม่ค่อยได้ใส่หรอก ต่อไปนี่ครับผม นี่พี่น้อง นี่ห้าเวทพี่น้องผู้ได้ถามหาห้าเวทครับผมได้ทายเบิ่งหน่อย มีหลายคนคิดฮอดห้าเวทแห้งแห้งกันมาเจ้าคือบ่ต้องคิดไปเบิ่งแน่ห้าเวท นี่ครับนี่คือเลื่อยยนต์ยี่ห้อฮาเวทนะครับใส่ละสติกเกอร์อยู่ใส่ละเฮ้ย โอ้นี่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 ครับผมนี่ครับ ยี่ห้อฮาเวทครับ ต้นตำรับของผมเลยนะครับแต่ก่อนนะครับตัวนี้แหละอุ้ย ตัวนี้แหละครับที่ว่าผมไอ้มักใส่ตัดใหม่ตั้งแต่ก่อนครับนี่ฮาเวทครับผม เออนี่ก็บ่ได้สตาร์ทมันมาโดนเฮือนครับเอาอย่างที่ถ้าไปไอ้เครื่องซุ่มที่ว่าว่างอยู่นี่ครับ เป็นชุดเดียวกันทั้งหมดเลยที่ว่าบ่ได้ใส่งานนะครับ บ่ว่าจะเป็นฮาเวทบ่ว่าจะเป็นไอ้ ตัวนี้ยี่ห้อไหนวู้นี่จำชื่อบ่ได้บ่ได้หรอกครับ ตัวนี้ตัวซี ตัวนี้เป็นเครื่องทางบริษัทเอามาให้ลองครับ ยังบ่มียี่ห้อดอกนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น power tex นะครับ ตัวนี้เป็นโครงสร้างห้าแปดศูนย์นะครับผมนี่นะ อืม ตัวนี้ก็แห้งดีนะครับนี่แห้งดีผ้าไหมก็ดีอยู่เด่นใส่บา ยาวๆบาสิบแปดบายี่สิบสองนี่สบายเลยครับตัวนี้นะ ลูกสูบใหญ่ครับ นี่ครับตัวนึงครับตัวเดียวว่าผมมักใส่ตั้งแต่สมัยตะกี้นะพี่น้อง Apple Apple <laughs> จะวานถึงบนนี้นะครับ สี่พัน ครับ เอ็ม ที เอช สี่พัน นะครับตัวนี้ครับ โอ้ตัวนี้ไม่ต้องห่วงแห้งดีขนาดแล้วก็เบาน้ำครับตัวนี้ไม่ค่อยหนักปานใดเด้ เบิ่งแม่มใหญ่มุมผุนเต็มเลย ผมเสียเอาไปทำความสะอาดนะครับเสียเอาเอาร่มเป่าเอามันเป็นเส้นฉีดล่างนะมันนี่ร่มเป่านะครับ นี่นี่แยกน้ำมันยังดีๆอยู่เนาะยังบ่ทันแตกครับยังดีๆอยู่ โอเค เดี๋ยวก่อน ผมสีใส่พี่น้องเบิ้งนะครับ นี่ตัวนึงครับตัวนี้ครับเป็นตัวดีว่า ขายดีดีช่วงนั้นครับแต่ผมก็บ่ได้มาแล้วช่วงนี้ครับผมบ่ได้มาขายแล้ว เอ็กโฟครับตัวนี้นะ ก็แห้งดีอยู่ครับเป็นเครื่องโครงสร้างหาสองศูนย์ครับตัวนี้ ถือว่าเอาได้อยู่สำหรับเอ็กโฟเนาะ แล้วก็มีนี่ครับพระเอกของฉันนี่ครับสติล <laughs> สตีลหนึ่งแปดศูนย์โอ้ยใหญ่มุมเต็มเลยว่ะพี่น้องพี่น้อง เบิ่งกาเข่าเต็มคน เล่าเล่าอยู่ฟังพุ่นครับโอ้ยใหญ่มุมพุ่นอะครับ โอ้โหครับแม่มครับแต่ว่าสไปเดอร์แมนคือลายอยู่แถวนี้ฮะ เออนี่ครับ สตินเมตรหนึ่งแปดศูนย์ครับต้นตำรับเลย ตัวนี้เป็นสตินเมตรหนึ่งแปดศูนย์ของแท้ๆเลยนะครับนี่บ่เป็นของปลอมเลยนี่ของแท้ๆเลย เดี๋ยวเสียไปทำความสะอาดหมดเลยนะครับเนาะ แล้วก็ตัวนี้ครับ ตัวนี้ เป็นเครื่องรุ่นเก่าเก่ากึกเลยครับเนี่ยอยู่กับผมตั้งแต่สมัยผมยังเงิน เป็นวัยรุ่นนะครับนี่นะผมเก็บไว้เป็นที่ระลึกครับผมบ่ได้ บ่ได้ขายแล้วบ่ได้ไปทางไหนได้นี่ครับ แต่แต่สมัยผมเป็นวัยรุ่น ตัวนี้นะอย่าผ่านมายี่สิบกว่าปีแล้วมั้งครับตัวนี้เนาะโดนเติบแล้ว ยี่ห้อมันก็หายหมดแล้วล่ะพี่น้องเลยตัวนี้ผมพ่นสีเอาครับนะ หายหมดแล้ว เก็บไว้ครับเก็บไว้เป็นที่ระลึกครับ แต่ว่าต่อไปหน้าบ่ได้อาจสิมากเอาอะไรบ่ใจดอก <laughs> ตัวนี้หาอะไรพอมาหามากนะมื้อนี้เนาะ แต่ว่าเครื่องซุมนี้ผมสีบ่มากนะครับผมจะเก็บไว้เป็นที่ระลึกหมดเลยครับพวก เอ็กซ์ โฟร์ นะพี่น้อง เอ็กซ์ โฟร์ เหรอสตินหนึ่งแปดศูนย์ครับพวกนี้ผมจะเก็บเขาเป็นพิพิธภัณฑ์ในเครื่องนะครับผมจะเก็บไว้แล้วก็ เอฟ โก ตัวนี้ครับตัวนี้ผมก็มาคือกันครับ ครับเก็บไว้ เอฟ โก แล้วก็ power tex แล้วก็นี่ Harvest นะครับเนาะคือเบิ่งซ้ำไปซ้ำมาได้ป่ะฮะ เดี๋ยวพี่น้องสิเบื่อ ครับ เดี๋ยวก่อน เป็นหมื่นๆเนาะ โอเค <laughs> หันกล้องมาฟังนี่เนาะเออ กะไทยเบิ่งเนาะครับก็ไม่ เอฟ ซี เพิ่นคิดฮอดคิดฮอดเครื่องตัวเก่าๆดีว่าผมเคยลงคลิปสมัยแต่ก่อนนะครับ เดี๋ยวนี้บ่ได้มาทำคลิปเลยนะครับเนาะ ครับเพราะว่ามันมีตัวใหม่มาเรื่อยๆก็เอาตัวใหม่คลิปไปเบิ่งนะครับตัวเก่าๆก็เก็บเขาโกดังเอาไว้เนาะอืม การได้เบิ่งสมใจอยากนะครับสำหรับคนที่ขอมาอยากจะดูพวก Harvest มั่ง Harvest ก็มีสตินหนึ่งแบบศูนย์ตัวที่ผมเคยใช้งานแต่ก่อนแล้วก็มีพวก เอฟ โก ครับ เอฟ โก สี่พัน นะครับแล้วก็มีพวกไอ้ power tex ห้าแปด อี หึไม่เป็น ห้าแปด อี ว่าพิษ <laughs> โครงสร้างห้าแปดศูนย์ครับแล้วก็มีตัวอะไรเนี่ยอยู่หั่น มีไอ้พวกไอ้ อ่ายูเซนนะครับที่สองหนึ่งหกนะครับผมอ่ะโอเคเอาประมาณนี้ครับ ไทยเบิ่งเนาะเออ หากินเขาวันหิวเขาเหรอ